เฮ้ย ทำไมลมพัดแรงอย่างเงี้ยเฮ้ยกิ่งไม้จะหล่นไหมเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยพัดแรงเกินไปแล้วเนี่ย เฮ้ยแค่หล่นใส่หัวเราไหมเนี่ย เฮ้ย วันนี้เป็นไงบ้างเจ้าโอเด้ง ลมพัดแรงจริงเลย นี่นายกลัวหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เฟิร์สลมพัดแรงอย่างนี้ลูกอย่าไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้อย่างนั้นไม่เอาไปนั่งเล่นที่ในบ้านดีกว่าไปลูกไป ดูสิพัดอย่างนี้น่ากลัวเดี๋ยวเผื่อกิ่งมันหักลงมาทำไงอย่างเนี้ย
โหอะไรยายลมพัดแค่นี้เองครับกลัวอะไร อืมลมพัดแบบนี้แหละดีเย็นสบายดีครับ
เนี่ยพูดแล้วไม่ฟังดูทีเนี่ยดูผมยายเดียเนี่ยดูเดีย ไม่เป็นทรงแล้วเนี่ยจมูกก็เจ็บแสบไปหมดแล้วไม่เอาแล้วนั่งอยู่หน้าบ้านยายไม่อยู่ด้วยแล้วเข้าในบ้านดีกว่า
โอ้โหอะไรยายลมแค่นี้ทำมันกลัวโอ้ขี้กลัวจริงๆเลยใช่ไหมจ้างกังฟู เฮ้ย ทำไมลมพัดแรงอย่างเงี้ยเฮ้ยกิ่งไม้จะหล่นไหมเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยพัดแรงเกินไปแล้วเนี่ย เฮ้ยแค่หล่นใส่หัวเราไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโคตรเจ็บหัวเลยไอ้กิ่งไม้บ้านี่ หัวแตกไหมเนี่ย ยายตื่นแล้วเราไม่ฟังเอง เฮ้ยเฮ้ยมองเลยเจ้าแมวบ้าเดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่ได้กินอาหารหรอก
สมน้ำหน้า